สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้หน่วยของเล่นของใช้กันค่ะ วันนี้นะคะครูก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆด้วย เดี๋ยวเด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะคำคล้องจอง ของเล่นของใช้ ของเล่นมากมาย เรียงรายในห้อง พวกเด็กๆต้องเก็บของเข้าที่ ของใช้นานา คุณค่ามากมี ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมายอ่ะเดี๋ยวรอบนี้คุณครูอ่านให้ฟังก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยอ่านตามนะคะคำคล้องจอง ของเล่นใช้ ของเล่นมากมาย เรียงรายในห้อง พวกเด็กๆต้องเก็บของเข้าที่ ของใช้นานา คุณค่ามากมี ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมาย เดี๋ยวคราวนี้นะคะเด็กๆอ่านไปพร้อมกันกับครูเลยนะคะคำคล้องจอง ของเล่นของใช้ ของเล่นมากมาย เรียงรายในห้อง พวกเด็กๆต้องเก็บของเข้าที่ ของใช้นานา คุณค่ามากมี ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมาย เด็กๆคะในชีวิตประจำวันของเด็กๆเนี่ย เด็กๆเล่นของเล่นอะไรกันบ้างคะที่เด็กๆชื่นชอบมากๆเลย
หนูชอบเล่นขายของค่ะ
เล่นขายของ
หนูชอบเล่นตุ๊กตา
เล่นตุ๊กตา แล้วของใช้ล่ะคะที่เด็กๆเนี่ยใช้เป็นประจำทุกวันแล้วก็ใช้แบบจนชอบติดตัวเลย
หนูชอบสีค่ะ
ชอบสี
หนูชอบดินสอค่ะ
ดินสอ โอเคค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีของเล่นของใช้เนี่ยมาให้เด็กๆนะคะ ได้เลือกศึกษากัน จะมีอะไรบ้างคะมาดูกันเลยอ่ะอย่างแรกอะไรคะ
วง
วงกลมอันนี้ก็
วงกลม
วงกลม ต่อมาค่ะ
สี
สี สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
สี่เหลี่ยม
ต่อมาค่ะ
อันนี้กระเป๋า
กระเป๋า ต่อมา
อันนี้สามสามเหลี่ยม
ไม้ สามเหลี่ยมแล้วเป็นอะไรคะ
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด ต่อมาค่ะ
สาม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม หนูชอบกิน
ชอบกินเหรอคุณครูนะคะจะให้เด็กๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เลือกนะคะ แล้วก็ศึกษาสิ่งของบนข้างข้างหน้าเด็กๆนะคะ ว่ามันคือของเล่นของใช้และมีรูปร่างรูปทรงอะไรนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เลือกคนละหนึ่งชิ้นตามที่เด็กๆนะคะ ชอบเมื่อเลือกได้แล้วนะคะ ให้เอามาให้คุณครูนะ
เธอเลือกก่อนเลย
อันไหนดีคะ
อืมหนูเลือกอันนี้
โอเคเอามาให้คุณครูได้เลยคุณครูนะคะก็จะนำใส่กระเป๋าพิเศษอีกครั้งหนึ่งแล้วให้เด็กๆนะคะสุ่มหยิบขึ้นมานะคะว่าเด็กๆเนี่ยจะได้รูปร่างรูปทรงอะไรนะคะ โอเคอ่ะลองสุ่มได้เลยค่ะ ได้เลยนะ หลับตาด้วยนะคะ
อืม
อ่าน้องออมได้ลืมตาได้เลยค่ะ น้องได้รูปร่างรูปทรงอะไรกันคะ
หนู
สามเหลี่ยมสามเห้ลี่ยมวงกลมอ่ะแล้วสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมเนี่ยแล้ววงกลมเนี่ยอยู่ในตะกร้าไหนคะเด็กๆช่วยกันแยกหน่อยค่ะ
หนูได วง วงกลมค่ะ อืม เอ่อตะกร้านี
เออ ตะกร้าไห้นนะตะกร้านี้
ตะกร้า
น้องออมนะคะ
ของหนู ตะกร้านี้ค่ะ
อ่าเด็กๆช่วยกันแยกสิ่งของข้างหน้าให้หมดเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะเริ่มจากอันไหนก่อนดีคะ อันนี้เป็นรูปทรงอะไรคะ
วงกลมค่ะ
วงกลมอยู่ตะกร้าไหนนะ
ตะกร้านี้
โอเคเยี่ยมมากค่ะต่อไปค่ะน้องออม
อันนี้ค่ะ
รูปทรงอะไรคะ
เอ่ออันนี้ สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมตะกร้าไหนคะ
ตะกร้านี้ค่ะ
ตะกร้านี้ใช่ไหมอ่ะต่อไปน้องค่ะ
อืม
อันนี้ใช่ไหมอันนี้มีรูปร่างรูปทรงอะไรคะ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมแล้วเป็นของเล่นหรือของใช้คะ
ของใช้
ของใช้อะตะกร้าไหนคะสามเหลี่ยม
ตะกร้านี้
โอเคเยี่ยมมากค่ะเด็กๆอ่ะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วใครจะช่วยคุณครูคะ
หนูค่ะ
อ่าน้องออมใช่ไหมอ่ะอันไหนดีอันไหน
อันนี้หนูชอบ
อ่ะอะไรคะอันนี้
อันนี้คือของ
ของเล่นหรือของใช้
ของใช้ค่ะ
แล้วมีรูปร่างรูปทรงอะไรคะ
สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตะกร้าไหนคะเนี่ยน้องออม
ตะกร้านี้ค่ะ
โอเคเด็กๆเยี่ยมมากเลยค่ะ
เย้
อ่ะเดี๋ยวครูจะมาสรุปให้ฟังอีกรอบนะคะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและวงกลมเด็กๆน่าจะรู้จักกันแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนอีกรอบว่า อะไรอยู่ในตะกร้าไหนบ้างนะคะ อ่ะอันนี้ค่ะมีรูปร่างรูปทรงอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม แล้วอันนี้นะคะ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม ต่อไปค่ะอันนี้นะคะ
วงกลม
วงกลมโอเคเด็กๆขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ